สวัสดีค่ะวันนี้ AP Variety จะพาไปชิมบะหมี่ไข่นะคะ ร้านก๋องเมงจั้นไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ แต่เป็นบะหมี่ชื่อดังของอัมพวาเลยค่ะ ร้านนี้เก่าแก่และโบราณมากๆนะคะ เราจะไปชิมกันเลย ร้านนี้นะคะเหมือนเป็นร้าน signature ของชาวนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ จะแวะเวียนมาที่นี่กันหลายคนเลยค่ะ มาชิมและถ่ายรูปกันค่ะ
โอเคโอเคเป็นตัวนะ อ่ะตรงหัวมุมนะ ก็ถ้าเกิดอยู่ในฝั่งนั้นก็อยู่วันนี้โอเค
น่ากินมาก โอ้ น่ากินมาก
สั่งกลับบ้านได้เลยไหมครับ เอา
อันนี้เป็นน้ำนะคะ บะหมี่เกี๊ยวน้ำ เป็นไงครับลูกชาย หมูเขาอร่อยไหมลูก หมูอร่อย เราชิมน้ำซุปกันนะครับ ไม่ได้เซ็ตช้อนเลย เอาไหม
หึ
น้ำซุปอ่อนๆ
อะไร
น้ำซุปแบบคนจีนคนจีนนะ
อ่าโบราณมากอ่ะ
แบบโบราณ แบบโบราณ มีรสชาตินะ
ปรุงไหมปรุงไหม
มีน้ำส้มของเขานะคะ พริกดองจุก
แค่
ๆ สาวกินเปรี้ยว
เอากี่ช้อนพริก
นี่น้ำปลาตาพระ
อืม กินไหม
ไม่ใช่ลีน่าจัง <laughs> พอ
อืม
ลีน่าจังก็
อ่าอะไร
อ๋อพริกนิดนึง เดี๋ยวจะให้หมูชิ้นนี้เราจะลองชิมดูนะคะ หมูอร่อยมาก เป็นไงครับลูกชาย แต่ว่าการกินหมูแล้วนะครับ นุ่มไหมครับหมู
ดูร้านต้มเลือดหมู คนเยอะ
อืม
อ่ะได้เลย
จากที่ลองชิมนะคะ ร้านนี้เราให้ความอร่อยอันดับหนึ่งคือ หมูแดงอร่อยมากนะคะ มีความ feel เหมือนย่างเตาถ่านนิดนึง อันดับ2เราให้เกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวคือนิ่มนุ่มอร่อย และข้างในก็เป็นหมูหนึบๆนิดนึงนะคะรองลงมาเราให้เป็นบะหมี่ค่ะ บะหมี่ที่นี่เป็นบะหมี่ไข่นะคะ เวลากินก็จะเข้มข้นแล้วก็หนึบๆนิดนึง ถือว่าร้านนี้ผ่านอร่อยค่ะ ถ้าใครไปที่ตลาดอัมพวานะคะ อย่าลืมแวะไปชิมร้านนี้กันนะคะ เรามีอีกหลายคลิปเลยนะคะ ที่พาไปชิม พาไปเที่ยวที่สมุทรสงครามตลาดอัมพวานะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองชมเพลินๆได้เลยอยู่ในช่องหลายคลิปเลยจ้า